วันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ที่บริเวณท่าเทียบเรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลกระบี่ ตำบลสายไทย อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ นายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน พื้นที่ทะเลอันดามัน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน ในพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่ จังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และตรัง โดยมีนายถาวร ทันใจ รองอธิบดีกรมประมง นายเกียรติศักดิ์ นารีเลิศ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกระบี่ นายสุวิทย์ สุภาพ นายกสมาคมชาวประมงจังหวัดกระบี่ คณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และชาวประมงเข้าร่วมพิธี โอกาสนี้ อธิบดีกรมประมง ร่วมประกอบพิธีบวงสรวงพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จากนั้นมอบแผ่นป้ายเงินอุดหนุนโครงการสร้างความเข้มแข็ง กลุ่มการผลิตด้านการประมง ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 21 ชุมชน ให้แก่ประธานองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น โอกาสนี้ นายเฉลิมชัยได้เปิดป้ายพื้นที่ประกาศห้ามใช้เครื่องมือประมงบางชนิด ทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน พื้นที่ทะเลอันดามัน ประจำปีพุทธศักราช 2566 พร้อมปล่อยเรือตรวจประมงทะเลออกปฏิบัติงานในพื้นที่ และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อฟื้นฟูและเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ พร้อมกันนี้เยี่ยมชมนิทรรศการเกี่ยวกับมาตรการบริหาร และผลิตภัณฑ์ประมงของกลุ่มชุมชนประมงพื้นบ้าน จากร้าน Fisherman Shop มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน พื้นที่ทะเลอันดามัน เพื่อให้สัตว์น้ำได้วางไข่ แพร่ขยายพันธุ์ พร้อมที่จะเจริญเติบโต และนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า
ก็ในช่วงฤดูปลา มีไข่นะครับวางไข่และก็เลี้ยงตัวอ่อนในช่วง วันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน ของทุกๆปีนะครับในฝั่งพื้นที่อันดามันตั้งแต่ พื้นที่บางส่วนของจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่และจังหวัดตรังนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรา ขอความร่วมมือเพื่อให้พี่น้องชาวประมงนะครับที่มีการประกอบอาชีพทำการประมงเนี่ยได้กรุณางดเว้นจับสัตว์น้ำ ที่มีไข่และก็กำลังวางไข่และก็ตัวอ่อนนะครับ โดยการ ดำเนินการเนี่ยเพื่อจะสงวนรักษาและก็คุ้มครอง สัตว์น้ำเอาไว้นะครับเพื่อได้ใช้อย่างยั่งยืนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการห้ามเนี่ยเราก็มี การอนุญาตให้เครื่องมือบางส่วนนะครับ 13 ชนิด ตามที่ได้ประกาศไว้แล้วว่าเครื่องมืออะไรที่สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเครื่องมือที่อยู่นอกเหนือจากที่ ประกาศไว้เนี่ยก็ห้ามนะครับ ก็ขอความร่วมมือของพี่น้องชาวประมง ทั้งหลายได้กรุณา ศึกษาสอบถามหรือว่าทำความเข้าใจกับมาตรการดังกล่าวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆท่านคงทราบดีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นมาตรการที่เราทำต่อเนื่องมาหลายๆปีนะครับ แสดงว่าการทำต่อเนื่องเนี่ยมันมีประโยชน์และก็สามารถที่จะ คุ้มครองสัตว์น้ำเอาไว้ได้ และก็สร้างความ ยั่งยืนให้กับทรัพยากรของเรานะครับ
คาดว่าหลังจากที่ประกาศใช้มาตรการไปแล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับ ก่อนที่มีการประกาศใช้เราก็มีการสำรวจผลการจับทางวิชาการอยู่นะครับ เป็นเรื่องของจำนวนน้ำหนักต่อพื้นที่นะครับ แล้วก็ หลังจาก ประกาศใช้นะครบ 3 เดือนนะครับ ก็มีการประเมินผลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในทุกๆปีเราพบว่า สัตว์น้ำที่จับ หลังจากที่มีมาตรการแล้วเนี่ยนะครับ ก็มี น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับต่อพื้นที่ก็แสดงว่า มีทรัพยากรเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวโตขึ้นสามารถคุ้มครองสัตว์น้ำเอาไว้ได้จำนวนมากนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แสดงผลประจักษ์ว่านอกจากเราคุ้มครองปลาทูแล้วปลาเศรษฐกิจชนิดอื่นๆนะครับที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเราสามารถที่จะสงวนคุ้มครองเขาไว้ได้นะครับ แล้วก็ให้สามารถใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่ เราไม่ใช้ประโยชน์ในปลาหรือสัตว์น้ำก่อนถึงวัยอันควร หรือว่าไปทำลายพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลัก และก็คิดว่า ผลที่ได้เนี่ยเป็นผลที่ดีทุกๆปีครับ